อิงฟ้า วราหะตอบแล้วฟันค่าตัว ห้าร้อย ล้านจริงไหมหลังมงลง ตั้งแต่อิงฟ้า วราหะได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ก็เรียกว่าปังไม่หยุดจริงๆ พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ งานรุมหนักมากจนชาวเน็ตต่างติดแฮชแท็กอิงฟ้ามหานคร ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวลือออกมาว่า ฟันเงินรายได้กว่า ห้าร้อย ล้านบาท งานนี้อิงฟ้าก็ได้ตอบถึงข่าวลือดังกล่าวว่า ยังไม่ถึงค่ะ แต่ยอดก็ดี เราก็ทำเต็มที่ทุกงานจริงๆ ไม่อยากให้คนที่มาจ้างเราผิดหวัง ก็ทำเต็มที่ ตอนนี้ก็ตื่นตีห้าเช้าสุด แต่โดยปกติทั่วไป เจ็ดโมง วิ่งมากสุดวันหนึ่งเจ็ดงาน standard ประมาณ สามถึงสี่ งาน มันก็จะมีเบลอๆบ้าง หูได้ยินช้าบ้าง เขาก็จะถามเราก่อนเลยว่าเราไหวหรือเปล่า ซึ่งเราก็ไหว เมื่อวานก็เพิ่งได้รับคำชมจากบอส ว่าเราเก่งมากเลย ไม่เห็นป่วย อยู่ที่ใจเราสู้ด้วยแหละ พอเรานึกถึงการว่าจ้างแล้ว เราก็เสียดาย ถ้าเราปฏิเสธไป ก็เลยรับมันทุกๆงานเลย จริงๆมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้น เพียงแต่เราอาจจะเพลียๆบ้าง จากที่เราทำงานน้อย วงจรชีวิตเป็นแบบนี้ประมาณ สาม เดือนกว่าแล้ว ก็มีแซวกันเล่นกับบอสอยู่ ว่าหนูอยากนอน อย่างที่คุยกันไว้แล้ว พอถึงเวลาได้พักผ่อน เราก็พักผ่อนทีเดียวจะได้สบายใจ